สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาดูอะไร มาดูอะไร วันนี้พามาดูอะไรน่ารักน่ารักจ้าทุกคน เห็นไหม ช้าง พามาดูช้างจ้ะ เทศกาลงานช้างน่ารักไหมทุกคน ดูสิ เต็มเลย ช้างมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์จ้ะทุกคน นี่ดูตัวนี้ ตัวนี้มายืนอยู่ตัวเดียว ดูสิ ดูสิ งามไหม สวยไหม ตัวนี้สวยเนาะ สวยทุกตัวจ้ะ สวยทุกตัวเลย นี่ เดี๋ยวจะพามาดูฝั่ง นี่ค่ะทุกคน อุ้ยภูมิใจมากเลย มีช้างมาอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ด้วย ดูสิ งามมากเลย นี่จ้ะ สวยเนาะ มีตั้งหลายตัวจ้ะทุกคน เดี๋ยววันจะแพลนกล้องมาให้ดูฝั่งนี้เนาะ หวังว่ามันจะชัดเนาะจ้ะเนาะ มันย้อนแสง นี่ค่ะ ดูสิ สวยไหม เป็นฝูงเลยจ้ะ ช้างเป็นฝูงเลย เนี่ย สวยไหมทุกคน สวยงามนะคะเนาะ นี่ อยากให้ทุกคนได้เห็น อยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่า ช้างของเราก็มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน สวยงามมากเลย มีลาย มีศิลปะต่างๆ ศิลปะแบบไทย แบบอินเดีย แบบหลายประเทศเลยจ้ะ นี่ สวยเนาะ สวยงาม เห็นไหม พาเพื่อนๆมาดูช้างริมทะเลสาบจ้ะทุกคน สวยนี่มุมนี้ก็สวยเห็นไหม ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเลยจ้า นี่ สวยงามนะคะเนาะ นู่น มีช้างสีดำด้วย นู่นนั่งอยู่นู่น มุม บรรยากาศวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ มีเมฆมีหมอกเยอะจ้ะเพราะว่าฝนตกทั้งคืนเลย นี่ค่ะสวยงามไหม จ้าทุกคน พามาชมบรรยากาศนิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะ มาทักทายเพื่อนๆนิดนึงจ้าก่อนไปทำงานนี่ พามาดูช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า สวยงามจ้า สวยมากเลยมุมนี้ก็สวย นะ ไปค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรสวยๆก็จะพามาฝาก พามาชมแล้วก็จะเอามาฝากอีกเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีจ้า